สำหรับตัวนี้แต่งแบบนี้ออกจากศูนย์นะคะ clean clean ใส่แค่ล้อ ใช้เงินออกรถที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะสวัสดีค่ะ ISUZU พลอยโปรเทพวันนี้มาเจอกับพลอยแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะมาแนะนำนะคะ หรือว่าพาชมก็ได้เนาะน้อง Highlander ตัวนี้นะคะ พี่ใหญ่ของเราแต่ก็ไม่ถึงกับใหญ่สุดเนาะตัว Highlander สี่ ประตูนะคะ ตัว Z นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยว่าคันนี้นะคะ ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเนาะก็แต่งเรียบร้อยติดฟิล์มเรียบร้อยหล่อๆทรง clean clean แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างค่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มต้นกันที่ล้อ คันนี้นะคะ request มาลูกค้า request มาอยากได้ ที อี สามเจ็ด นะคะ หยอดแดง ก็เลยเลือกเป็นดุมแดงด้วยนะคะ เพื่อให้เข้ากับหยอดแดงพอดีนะคะ ซีรีส์ยางก็จะเป็น สองหกห้า ทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ คันนี้ไม่ได้โหลดนะคะ หรือว่าอยากให้พลอยโหลดย้ายแหนบนะคะ แจ้งได้ แต่ว่าคันนี้เนาะเขาอยากขับสูงๆนะคะ ช่วงนี้น้ำท่วม ก็เลยขอเป็นสูงไว้ก่อนนะคะ มาในส่วนของบันไดนะคะ ถ้าใครจะโหลดแล้วถอดบันไดก็แจ้งพลอยได้นะคะพลอยถอดบันไดให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เอาบันไดกลับบ้านไปเลยพลอยไม่ได้ยึดไว้นะ <laughs> ขำๆนะคะ มาดูภายในตัว Z นะ เขาได้อะไรบ้างนะคะ มาต่อกันในส่วนของภายในนะคะ ภายในก็จะได้หน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ อ่าแต่กล้องซูมเข้ามาเนาะ แล้วก็จะได้เป็นคอนโซลนะคะ หนัง แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะ ในเกรดของตัว Z นะคะ แล้วก็จะได้พวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเขาก็จะเป็นหนังทุกอย่างนะคะ ภายในจะหุ้มหนังทั้งหมดเนาะ ถ้าเป็นตัวเกรด Z นะคะ จะได้เบาะหนังแบบนี้ด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อในส่วนของท้ายรถนะคะ ขออนุญาตย้าย location นิดนึงนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะ ได้เห็นสว่างขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างท้ายกันเลยดีกว่าค่ะอ่า ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าเขาไม่อยากแต่งอะไรเยอะเนาะ ก็จะเป็น clean clean แบบนี้ ส่วนตรงกันชนท้ายนะคะ เดิมๆจากโรงงานจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครอยากถอดนะคะ แล้วปิดเป็นที่ปิดท้ายแทนนะคะ ก็แจ้งพลอยได้นะคะ ของพลอยมีจัดให้เรียบร้อยค่ะกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ในเกรดของตัว Z นะคะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ถ้าใครอยากแต่งอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ เช่น ฝากระโปรง หรือว่าฝาท้ายคาร์บอนนะคะ ก็แจ้งพลอยได้พลอยจัดการให้เบ็ดเสร็จออกจากโชว์รูมเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ารถกันค่ะในส่วนของหน้ารถนะคะ กระจังหน้าปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เขาก็จะเหมือนปี สองพันยี่สิบสอง เลยพลอยลืมแจ้งนะคะ ตัวที่พลอยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ จะได้แบบนี้เลย ตาไฟหล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ในเกรดของตัว Z เดิมๆมาจากโรงงานลูกค้าไม่ต้องติดเพิ่มเลยนะคะพลอยขอฝากโปรโมชั่นค่ะ ถ้าสำหรับตัวนี้แต่งแบบนี้ออกจากศูนย์นะคะ clean clean ใส่แค่ล้อ ใช้เงินออกรถที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพลอยจะทิ้งไลน์กับเบอร์โทรไว้ให้ที่ข้างล่างนี้ วันนี้พลอยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ